ผู้ที่เราจะพูดคุยในวันนี้ครับก็คือทางด้านผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับท่านพันตำรวจเอกภัทรพลโพธิอะนะครับท่านเป็นผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมครับท่านครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผมเรียกชื่อท่านตำแหน่งท่านถูกต้องนะครับผม
ถูกต้องครับ
ครับผมพอผมดูจากข้อมูลจากทางด้านไทยรัฐออนไลน์ปี57นี้ท่านยังเป็นรองผู้กำกับอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนั้นยังเป็นรองผู้กำกับอยู่ครับ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นผู้กำกับแล้ว
ใช่ครับ
ตำแหน่งล่าสุดของท่านเลยนะฮะ
ตำแหน่งล่าสุดและตำแหน่งแรกเลยครับ
ตำแหน่งแรกด้วยเพิ่งมาเป็นผู้กำกับครั้งแรก
ใช่ครับ ครั้งแรกครับ
แล้วขึ้นอยู่ที่สภอ.เดชอุดมด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเดิมทีตัวเองก็เป็นรองผู้กำกับอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ผมเป็นรองผู้กำกับอยู่ 4 ปีครับ
เป็นฝ่ายปราบปราม
เป็นทั้งฝ่ายสอบสวน ฝ่ายสืบสวน แล้วก็ฝ่ายปราบปราม เป็นทั้งสามด้านเลย
ครับผม ครับผม
ครับผม
ขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งพื้นเพของท่านเป็นคนที่ไหนครับ
ผมเป็นคนประจวบคีรีขันธ์ครับ
จะบอกว่าเป็นใต้ก็ไม่เชิงน่าจะเป็นใต้ตอนเหนือ
เป็นภาคกลางตอนล่าง
ภาคกลางตอนล่างภาคเหนือตอนบนภาคใต้ตอนบน
ครับ ภาคใต้ตอนบนครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองเลยนะฮะก็เรียกว่าเป็นคนประจวบเต็มตัวเลย
อำเภอเมืองเลยครับ ครับ ใช่ครับ
ครับจบ
จบ
ม.ต้นม.ปลายที่
โรงเรียนมัธยมนี่ที่โรงเรียนประจวบวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดไหมครับ
ใช่ครับ เป็นโรงเรียนประจำจังหวัด
คล้ายๆกับเบญจมมหาราชเรา
ถูกต้องครับ
ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเรียนต่อเตรียมทหาร
ใช่ครับ เข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นโรงเรียนเตรียมทหารตอนปี 2523
นี่คือเตรียมทหารนะฮะเรียนอยู่2 ปี
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ไปต่อที่
จากนั้นก็ไปต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ครับผม เป็นนักเรียนในร้อยสามพรานรุ่
รุ่นที่ 39 ครับ
นที่39นะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงในรุ่นเดียวกันตอนนี้พอเอ่ยชื่อได้ไหมครับ
ครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนฝูงที่เป็นใหญ่เป็นโตนะครับ
ครับ
ก็จะมีเป็นถึงระดับรองผู้บัญชาการกันแล้ว
รองผู้บัญชาการนี้ต้องยศพลตำรวจ
พลตำรวจตรี
ตรีนะครับผม
ครับ ยกตัวอย่างเช่นพลตำรวจตรีไกรบุญสวดทรง
ครับ
รองผู้บัญชาการกองยุทธศาสตร์
ครับ
นะพลตำรวจตรีภาคภูมิสัจพันธ์
ครับ
รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
ครับ
ถ้าเผื่อเทียบกับรุ่นเดียวกันนี่ถือว่าท่านโตเร็วโตช้าหรือว่าโตตามปกติครับ
ของผมนี่ถือว่าช้านะครับ ช้า
ขึ้นมาเป็นผู้กำกับขณะนี้ยังถือว่าช้าเลยฮะ
ถือว่าช้าครับ
ช้ากว่าเกณฑ์ปกติเขา
ถือว่าช้ากว่าเกณฑ์ปกติใช่ครับ
โทษนะถ้าเผื่ออยู่ในเกณฑ์ปกตินี้ท่านควรจะเป็นผู้กำกับนี้ประมาณปีไหนครับ
อย่างน้อยเนี่ยต้องเป็นผู้กำกับมาแล้วประมาณสัก 5 ปี
อย่างน้อย5ปี
ครับ 5 ปี
ช้าช้าเพราะอะไร
คือเรื่องการรับราชการของตำรวจเนี่ย มันก็วิถีทางเส้นทางบางทีมันก็เจออุปสรรคบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นโอกาสเป็นจังหวะของเรานะครับ
มีคนเขาบอกว่านะฮะตำรวจต้องมีปลอกคอ ต้องมีนายดูแล มันถึงจะโตได้ ไม่ว่าจะเป็นนายเป็นข้าราชการด้วยกัน หรือว่านายที่เป็นฝ่ายการเมือง เขาว่าอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ส่วนใหญ่ผมว่าถ้าพูดถึงเรื่องเป็น ว่าต้องมีปลอกคอไหมนะครับต้องมีนายไหม ผมว่าอันนี้ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นว่า ในความเห็นส่วนตัวนะ
ครับผม
ในความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่าการที่เราตั้งใจทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทำตามหน้าที่เนี่ย ผมว่าเป็นปลอกคอเป็นเกราะคุ้มกันที่ดีที่สุดของเรา
ที่ดีที่สุด ครับผม
ครับ
มีคนเขาบอกผมว่าอย่างนี้ว่าตำรวจที่ดีของประชาชน จะเป็นตำรวจที่เลวของนาย ตำรวจที่ ดีของนายจะเป็นตำรวจที่เลวของประชาชน
อันนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้ยินนะที่เขาพูดมา
อันนี้คิดว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ไม่น่าจะใช่
ทีนี้สาเหตุที่ทำให้คนอื่นโตเร็วแล้วท่านเองโตช้านี่อะไรที่มันเกิดความต่างของคนสองคน
ผมว่ามันเป็นเรื่องของ จังหวะชีวิตการรับราชการ
แต่ละคน
แต่ละคนมากกว่า
ไม่เหมือนกัน
ครับไม่เหมือนกัน
ผมเคยสัมภาษณ์ท่านผู้การท่านหนึ่งท่านก็ยืนยันว่าชีวิตของท่านไม่เคยนั่งลิฟต์ไม่เคยขึ้นลิฟต์ เป็นการขึ้นบันไดตามปกติ
ครับ
ของท่านแต่ว่าท่านเองก็กลายมาเป็นผู้การได้
ครับ ครับ
ตัวท่านเองคิดว่าถ้าเผื่อท่านโตไปอย่างนี้นี่โอกาสจะโตกว่านี้มีไหมครับคิดว่า
คือตอนนี้ผมต้องเรียนตามตรงว่า ชีวิตราชการผมเนี่ยเหลืออยู่อีก7ปี
7 ปี
อีก7ปี
โอ้เหลือเฟือฮะ
อีก7ปีเนี่ย ผมว่าผมไม่คาดหวังหรอกครับว่าผมจะ โตไปถึงไหน ผมคิดว่าพอเรามาถึงจุดเนี้ย ผมได้มีโอกาสได้เป็นผู้กำกับเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าการที่เราตั้งใจทำงานในตำแหน่งหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ครับ
ในแต่ละวันในแต่ละเดือนทำตาม ให้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้เนี่ย
ครับ
เอาแค่นั้นพอ
ท่านเพิ่งมารับตำแหน่งปีนี้ก็คือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่16พฤษภา
66 พฤษภาคมปี 59
ใช่ครับ
ทำไมคิดนายถึงแต่งตั้งท่านมาเป็นผู้กำกับคิดว่าจุดไหนที่ทำให้นายตัดสินใจตั้งท่านก่อนหน้านี้ไม่ตั้งท่านแล้วมางวดนี้ตั้งท่านอะไรที่เป็น จุดพลิกผันทำให้เกิดการแต่งตั้ง
คืออย่างนี้ครับผมเนี่ยตั้งแต่รับราชการมาจนถึงทุกวันเนี่ย
ครับ
30 ปี ตลอดเวลารับราชการ30 ปีมาเนี่ยผมยึดหลัก การทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ตามหลักที่ผม กล่าวปฏิญาณไว้ตั้งแต่วันที่ผมรับพระราชทานกระบี่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เรียกว่าดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา
ครับผม
ด้วยถ้อยคำว่าทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่
ครับเป็นตำรวจของพระราชาเป็นตำรวจของประชาชนเป็นตำรวจที่เป็นที่พึ่งของประชาชนให้ได้
ครับผม
นะครับ แล้วผมเชื่อว่าด้วยความตั้งใจของผมที่ผมทำงานยึดหลักการนี้มาตลอดเนี่ย ทำให้ผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้มองเห็น
อือฮึ
แล้วถึงให้โอกาสให้ผมได้ก้าวเข้ามาถึงจุดนี้
นี่คือโตด้วยความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง
ครับ
โทษเวลาที่ดูคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายเห็นเพื่อนโตขึ้นโตขึ้นเคยรู้สึกเอ๊ะเรา รู้สึกท้อถอยเอ๊ะเราเดินผิดทางหรือเปล่าทำไมเพื่อนโตแล้วเราไม่โตเคยคิดอย่างนี้ไหมครับ
ใหม่ๆเนี่ยคิด แต่พออยู่ไปเนี่ย ด้วยประสบการณ์การทำงานด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ สูงขึ้นเนี่ย
ครับ
มันทำให้เรามองเห็นชีวิต ได้ ดีแล้วเราทำให้เรานิ่งมากขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อผมเห็นเพื่อนทุกวันนี้ผมเห็นเพื่อนได้รับราชการก้าวหน้าเนี่ย ผมจะไม่มีความรู้สึกท้อถอย ผมรู้สึกว่าดีใจมีเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ย
โตขึ้นไป
โตขึ้นไป
ครับผม
นะครับ
มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนไหมว่าเออเราดีใจด้วยนะโทรไปแสดงความยินดีแบบนี้ครับ
ตลอดครับ ทุกวันนี้นี่เพื่อนคนไหนได้รับราชการสูงขึ้นก้าวหน้าสูงขึ้น
ครับผม ครับ
ส่งไลน์คุยกันโทรหากันคุยกันแสดงความยินดีกันตลอด
อือฮึ แล้วก็มีรุ่นน้องไม่มาถามเออพี่เป็นไงเป็นคือบางทีน้องเจอปัญหาคล้ายๆกันแบบนี้ครับเข้ามาปรับทุกข์ด้วยระบายความรู้สึกความในใจเอ๊ะว่าทำไมพี่ทำไมเราไม่โตแบบนี้เคยมีไหมแบบนี้ครับผม
ครับ ก็บางคนก็อาจจะมาปรึกษาว่าทำยังไงครับ
อะฮะ
ผมก็ได้ให้กำลังใจครับบอกทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เขามอบหน้าที่ ให้มาทำอะไรก็ทำ หน้าที่ในรับผิดชอบให้เต็มความสามารถ นะครับส่วนผลมันจะออกมาแล้วเราจะได้รับผลตอบแทนยังไงอย่าไปคิดมัน
ครับผม
ครับ
มีสักครั้งในชีวิตไหมที่ว่าตัวเอง <tsk> น่าจะเปลี่ยนวิธีการทำงาน อยากจะเป็นอย่างงี้บ้างแบบนี้อาจจะต้องมีนายดูแลบ้างแบบนี้ครับต้องมีคนดูแลแบบนี้ครับอยากขึ้นลิฟต์พูดง่ายๆนะครับ
ผมเรียนตามตรงว่า ผมทำไม่เป็น
ไม่เคยคิดด้วย
อาจจะเคยคิดแต่ว่าทำไม่เป็นเขาทำกันยังไงผมคือว่าไอ้คำว่า
ทำให้ คือไม่รู้ช่องทางแบบนี้เหรอครับ
เขาว่าเขาไปวิ่งเต้นเนี่ย เขาทำยังไง อันนี้ผมเรียนตามตรงเลยนะ การที่จะไปวิ่งเต้นเนี่ยที่ก็ไปวิ่งเต้นเนี่ยเขาทำยังไงผมไม่รู้ ผมไม่ทราบจริงๆ รู้แต่ว่าเราทำงานหน้าที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทุ่มเททำงานด้วยความซื่อสัตย์ อุตสาหะ
ครับ
นะครับ
ในผลงานที่ผ่านมามีเรื่องไหนที่ท่านภูมิใจตั้งแต่รับราชการครั้งแรกโทษนะรับราชการครั้งแรกร้อยตำรวจตรีนี่อยู่ที่ไหนครับผม
ผมรับราชการร้อยตำรวจตรีครั้งแรกที่ สภ.ปราสาทจังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์นะครับผมย้ายมาที่อุบลเรานี้เมื่อไหร่ครับ
ครับ เมื่อปี 53 2553
ครับในตำแหน่งของ
ตอนนั้นผมย้ายเข้ามาในตำแหน่งพนักงานสอบสวนสบ3สภ.เมืองอุบล นะครับก็
อยู่ที่สภ.
ครับ
เมืองอุบลด้วย
เทียบเท่าตำแหน่งรองผู้กำกับ
ก็คือยศตำแหน่งพันตำรวจโท
ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ผลงานที่ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่รับราชการ30 ปีเนี่ยที่เป็นผลงาน ที่ว่านี่แหละคือเป็นเรื่องที่เราภูมิใจสามารถเล่าให้ลูกหลานฟังได้ว่านี่คืองานที่พ่อภูมิใจที่สุดในความเป็นตำรวจของพ่อ
เรื่องความภาคภูมิใจเนี่ยตลอดชีวิตรับราชการ30 ปีเนี่ยนะจริงๆแล้วมันมีความภาคภูมิใจอยู่หลายเรื่อง
ครับ
แต่เรื่องที่ผมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ที่สุด
ครับ
นะครับของผมก็คือ เมื่อคราวที่ผมรับราชการที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยผมได้มีโอกาสรับใช้ พระบรมวงศานุวงศ์
ครับผม
ชนิดที่ว่าได้รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท
ครับ
โดยได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ทำหน้าที่เป็นสารถีประจำรถพระที่นั่ง
ครับผม
ของพระบรมวงศานุวงศ์แทบทุกพระองค์
ที่เสด็จเยือน
ที่เสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจในจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ ถือว่าเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจที่สูงสุด
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เป็นความภาคภูมิใจคือ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ผมได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีโดยการบวชถวายเป็นพระราชกุศล
ครับ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส เสวยราชสมบัติครบ 80 ปี
ครับผมที่วัด
ครับ ที่วัดบวรนิเวศ
ต้องไปที่อินเดียด้วยไหมครับผม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
บวชที่วัดบวรนิเวศที่เดียว
ครับผม
นะครับเป็นเวลา15 วัน
ซึ่งเป็นวัดของสมเด็จพระสังฆราชด้วย
ใช่ครับ
ครับนี่คือความภาคภูมิใจนะครับผม
ครับ
ทีนี้ในแง่ของตำแหน่งสายงานฝ่ายปราบปรามฝ่ายสืบสวนคดีไหนที่เป็นคนที่นำไปสู่การจับกุมได้ที่คลี่คลายคดีได้ที่นะฮะมีไหมครับผม
ครับ คือถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในการปฏิบัติราชการก็คือว่า
ครับ
ช่วงที่ผมมาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่จังหวัดอุบลเนี่ย ผมได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ
ครับ
ปราบปรามพวกลักลอบค้าไม้พยุง
อือฮึ
ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตอนนั้นผมกับลูกน้องเนี่ยก็ทำงานทุ่มเท
ครับ
นะครับ ตั้งใจทำงานคลุกคลี ลงพื้นที่อย่างเข้มข้นนะครับจนมีผลงานออกมาว่าสามารถจับกุมผู้ต้องหาแล้วก็ยึดไม้พยุงได้หลายสิบคดี
ครับ
นะครับซึ่งทุ่มเทถึงขนาดที่ว่า ผมต้องสูญเสียลูกน้องมือดีคนหนึ่งไปในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในขณะที่
คือขับรถไล่ล่าคนร้าย
ไล่ล่าใช่ครับ
รู้สึกจะเป็นข่าวด้วยหรือเปล่าตอนนั้นฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ครับแล้วมีผู้บังคับบัญชาท่านไหนที่เป็นโมเดล role model ของท่านให้ยึดถือเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตของการความเป็นตำรวจเนี่ยฮะมีไหมครับ
ผมมี ในตำรวจรุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่ในใจผม
ครับ
ซึ่งผมนับถือท่านมากนะขออนุญาตเอ่ยนามท่าน
ครับ
พลตำรวจเอกอำนาจอันอาจงามซึ่งปัจจุบันท่านเกษียณราชการไปแล้ว
ครับ
ซึ่งท่านเป็นนายตำรวจรุ่นพี่แล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาที่ผม ไว้วางใจ ภาคภูมิใจที่ได้เป็นผู้ใต้บัญชาของท่าน
ครับผม
นะครับ
ท่านมีตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องอะไรครับผม
ในเรื่องการวางตัวการบังคับบัญชาการปกครองผู้ใต้บัญชาและการประสานงานร่วมมือกับหน่วยงานทุกหน่วยในพื้นที่
ครับผม
นะและเป็นคนรักใคร่ลูกน้องคลุกคลีอยู่กับลูกน้องใกล้ชิดลูกน้องมากให้ความรักความเมตตาลูกน้องทุกคน ไม่เลือกที่รักมากที่ชังครับ
ครับ ในภาพลักษณ์ของตำรวจก็เรียนท่านตามตรงนะฮะว่าภาพลักษณ์ของตำรวจ
ครับ
ไม่สู้จะดีนัก
ครับ
ดูเหมือนว่าเรานึกถึงตำรวจนี่คือเรากลัว
ครับ
แต่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเมืองไทยนะฮะ กับประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไม่ต่างกัน
ครับ
ในฐานะที่ท่านเองเป็นตำรวจคิดว่าตรงนี้เราจะไปแก้ ภาพลักษณ์ยังไงทำให้คนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ กับอาชีพนี้แล้วก็รู้สึกว่า เขาได้ทำหน้าที่หลับเถิดชาวประชาข้าจะคุ้มภัยอย่างแท้จริงครับ
ครับในเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าตำรวจ จะต้องเป็นฝ่ายที่เข้าไปหาประชาชน
ครับ
นะครับเพราะโดยปกติเนี่ยประชาชนนี่ จะหวาดกลัวตำรวจเกรงตำรวจไม่ค่อยอยากเข้ามาใกล้พูดคุยด้วยเราต้องทำตัวเป็นผู้ใกล้ชิดประชาชนเข้าหาประชาชน
อะฮะ ครับ
เข้าไปสอบถามเลยว่าต้องการอะไรเดือดร้อนอะไรต้องการให้ตำรวจช่วยเหลืออะไร
อะฮะ ครับ
นะครับพูดคุยคลุกคลีเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
นะครับ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน ไปแรกๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือกันเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆจนเขาเกิด
ครับผม ความจริงใจ
แสดงความจริงใจให้เขาเห็น
ครับ
นะครับให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าตำรวจมีความจริงใจที่จะช่วยเหลือที่จะบริการพี่น้องประชาชนด้วยอย่างจริงใจ
ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่า ทำไปเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเห็นความจริงใจในการตั้งใจของพวกเรา
ครับ
นะครับก็จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจให้ความร่วมมือในการทำงาน นะครับ
ผมมีคนที่รู้จักนี่เป็นกตตรนะฮะอยู่ที่ เมืองนี่แหละฮะเขาว่าตำรวจนี่โอ้โฮไปเห็นชีวิตแล้วน่าสงสารนะ
ครับ
เขาว่ากันว่าขนาดว่าโต๊ะเก้าอี้ก็ต้องซื้อเอง ปืนพกก็ต้องซื้อเองข้อเท็จจริงเป็นประการใดครับผม
คือเนื่องจากว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยมีงบประมาณในการจัด สวัสดิการในส่วนนี้มันน้อย
ครับ
นะครับแต่ว่าตำรวจของเราเนี่ยเยอะ
ครับ
นะครับในขณะที่ อาชญากรเนี่ยคนร้ายเนี่ย
ครับ
มีการพัฒนาขีดความสามารถขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเรื่องอาวุธปืนเนี่ย
อะฮะ
นะครับอาวุธปืนหลวงเนี่ย ยังเป็นปืนพกโม่38ใช่ไหมฮะ
จุด38
ในขณะที่คนซึ่งบรรจุแค่6นัดในขณะที่คนร้ายทุกวันนี้ใช้ปืน automatic
คำว่า
14นัด
6นัดนี่คือต้องยิงแบบซิงเกิลด้วยใช่ไหมฮะยิงทีละนัดต้องสับ
ใช่ครับ บรรจุได้ทีละ6นัด
ทีละ6นัดแล้วก็ต้องยิงคือยิงต่อเนื่องไม่ได้
ฮะ ใช่ครับ
แต่ว่าของโจรนี่คือเป็น automatic แล้ว
ทุกวันนี้เทคโนโลยีของอาวุธปืน ก้าวหน้าไปมากโจรมีอาวุธปืนที่สามารถใช้ยิง ทีละหลายๆนัดได้
ครับ
นะครับบรรจุก็บรรจุที
14 นัด
14 นัด
ครับ
นะเพราะฉะนั้น
แล้วมีหนำซ้ำเราจะยิงเขาก่อนเขาไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
ต้องให้ฝ่ายคนร้ายยิงก่อนอีก
นี่ก็จำเป็นอย่างยิ่งนี่ ตำรวจเราเนี่ยจะต้องจัดหาซื้ออาวุธปืนเข้ามาใช้เอง นะครับ
ใช้เงินส่วนตัว
ใช้เงินส่วนตัวครับ
โทษครับไปกู้สหกรณ์มาเหรอครับผมหรือไงฮะ
ส่วนใหญ่ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับใช่
<laughs> ครับผมได้ข่าวมาว่าต้องกู้สหกรณ์มา
ครับ
แล้วเขาไม่มีกองทุนสวัสดิการให้แก่ตำรวจเลยฮะ
คือกองทุน สหกรณ์เนี่ยแหละถือว่าเป็นกองทุนของ
อ๋อกู้ในดอกเบี้ยต่ำ
ตำรวจ กู้ในอัตราที่ดอกเบี้ยต่ำ
ตัวท่านเองก็ต้องซื้อปืนด้วยเงินส่วนตัวเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
คนหนึ่งกี่กระบอกฮะที่ต้องมีนะฮะหมายว่ามีอาวุธประจำกายที่สตช.ให้หนึ่งกระบอกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ต้องมีอาวุธปืนที่ตัวเองซื้อไว้เองด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
คือในส่วนของ ปืนอาวุธประจำกายเนี่ย ส่วนมากก็มีอย่างน้อยไม่น้อยกว่า1กระบอก
ครับ
ส่วนบางคนอาจจะเป็นมีความรักความชอบ
อ่าฮะ
เก็บสะสมก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
อันนี้เราจะต้องมีคำทำเรื่องขออนุญาตพกพาเหมือนกับบุคคลทั่วไปไหมฮะหรือว่าเราสามารถใช้ตำแหน่งหน้าที่นี้ซื้อได้เลย
ครับ ในการซื้ออาวุธปืนก็ปฏิบัติตาม
ขั้นตอน
ขั้นตอนเหมือนประชาชนทั่วไปทุกคนนะครับ
ครับผม
ไปติดต่อซื้อปืนก็ในทะเบียน อำเภอ
อือฮึ
นะครับ แล้วก็แต่ว่าในการพกพาเนี่ย โดยระเบียบของตำรวจเนี่ย เมื่อมียศเป็นร้อยตำรวจเอกขึ้นไปเนี่ยสามารถพก
ครับ
พาอาวุธปืนได้ทั่วราชอาณาจักร
โดยกฎหมายอนุญาตให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เมื่อวันก่อนนี้ผมอ่านแล้วผมก็อ่านข่าวและสะเทือนใจมากเหตุการณ์เกิดขึ้นน่าจะอยู่ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นภาคใต้หรือภาคกลางนะฮะ ที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจะไปทานข้าวไปทานข้าวเสร็จแล้วจะไปกินเหล้าอีกร้านหนึ่งแล้วก็มีดาบตำรวจนี่เป็นบอดี้การ์ดแล้วก็กันไม่ให้เข้าตรวจบัตรแล้วไม่มีบัตรแต่ว่าสุดท้ายก็ให้เข้าไปกินแล้วออกมาแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกัน
ครับ
แล้วก็มีผู้หมวดท่านหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงปืนทะเลาะกันนะฮะเลยมาตรวจปรากฏว่าตำรวจนอกเครื่องแบบนี้ยิงผู้หมวดท่านนี้ บาดเจ็บและคนนี้ก็เลยชักปืนยิงต่อสู้ เป็นผมอ่านข่าวแล้ว เป็นเรื่องที่อึ้งเลยนะฮะ
ครับ
ตำรวจ3คนนะฮะเส้นทาง3คนมาเจอกันแล้วลงเอยอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ท่านได้อ่านข่าวนี้ไหมครับผม
ได้อ่านครับ
รู้สึกยังไงกับข่าวนี้แบบนี้ครับ
คือพอผมเห็นข่าวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่ น่าสะเทือนใจ
ครับ
นะครับ แต่ว่า ทุกอย่างก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครับ
ครับ
ครับทีนี้ในฐานะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับของสผอ.เดชอุดมตัวท่านเองมีแนวทางของการทำงานนี้
ครับ
ในตำแหน่งนี้อย่างไรครับ
สิ่งแรกที่ผมจะต้องทำเนี่ยก็คือปลูกฝังให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยมีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงาน
ครับ
แล้วก็ ปฏิบัติตามนโยบาย ที่ผู้บังคับบัญชาได้วางไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายระดับรัฐบาลเป็นนโยบายของผบ.ตร.นะครับ หรือว่านโยบายระดับ ภาค หรือระดับภูธรจังหวัด
ครับ
นะครับ เราต้องนำนโยบายของผู้บัญชาเนี่ยมาปฏิบัติให้ออกมาเป็นรูปธรรม
ให้ได้
ให้ได้ครับ
ครับผม ทีนี้ ในแง่ของการทำงานถ้าเผื่อมีลูกน้องที่ปฏิบัติ นอกแถวเราเรียกว่าตำรวจนอกแถว
ครับ ครับ
แนวทางการปฏิบัติ กับคนเหล่านี้ท่านในฐานะเป็นผู้กำกับผมเองก็ได้ยินผู้กำกับบางท่านก็ ลำบากใจคือท่านบอกว่าเด็กของนายแบบนี้ครับผม
ครับ
สั่งงานก็ลำบากใจมากกำกับดูแลยากแบบนี้ครับตัวท่านเองก็คงจะมีลูกน้องคล้ายๆแบบนี้อยู่เด็กของนายที่ว่านี้
ครับ ครับ ครับ
แนวทางกำกับดูแลคนเหล่านี้จะทำไงครับ
การที่เราจะควบคุมกำกับดูแลคนพวกนี้เนี่ย
ครับ
นะครับบางครั้งเราอาจจะเอาระเบียบวินัยเข้าไปจับ อย่างเดียวเลยอาจจะไม่ได้
ครับ
อาจจะต้องมีการใช้ศิลปะวาจา ศิลปะการเป็นผู้นำ
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นศาสตร์และศิลป์ในการที่จะนำ ลูกน้องเหล่านี้ นะครับให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องให้ได้
ครับ
นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอุดมการณ์อันหนึ่งที่ผมตั้งใจไว้ แน่นอนครับผู้ใต้บัญชาในโรงพักเนี่ย มี หลายพ่อพันแม่
ครับ
นะครับแต่ละคนก็มีพฤติกรรมแตกต่างกันไป ดีบ้าง ไม่ดีบ้างนะครับแต่เราก็ต้องพยายามทำให้ได้ ทำอย่างไรให้พวกเขา อยู่กันได้อยู่ร่วมกันได้แล้วก็ ไปในทิศทางที่ถูกต้อง ครับ
ครับถ้าเผื่อมีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านหรือว่าคนที่เป็นประชาชนนั่งอยู่ตรงนี้แหละอยากจะบอกอะไรกับชาวบ้านว่าอยากให้เข้าใจวิถีชีวิตของตำรวจนะจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิด
ครับ
มันมีสิ่งไหนที่ท่านอยากจะเล่าจากใจเลยนะ
ครับ
นี่คือตำรวจจริงๆแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้หรือว่าตัวท่านเองมองว่าอยากให้เข้าใจพวกเราแบบนี้ครับจะมีมุมมองอะไรบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับ ใน ส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ในฐานะตำรวจเนี่ย
ครับ
เราพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับทำงานด้วยความตั้งใจนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มีความสุขมีความสงบเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ พี่น้องประชาชน จะเข้ามาพบปะตำรวจเนี่ย จึงอย่าได้ เกรง
ครับ
นะครับอย่าได้เกรงหรืออย่าได้วิตกกังวลอะไรนะครับถือว่าตำรวจเนี่ยเป็นผู้ให้บริการคนหนึ่ง
ครับ
นะครับ นึกเสียว่าพี่น้องเนี่ยไปใช้บริการที่ธนาคารก็แล้วกันครับเราต้องการที่จะให้พนักงานธนาคาร
อือฮึ
บริการอะไรให้เราเนี่ย
ครับ
บอกครับ
ต้องกล้าพูดความจริงบอกความจริงเลยนะครับ
ตำรวจ ใช่ครับ ตำรวจพร้อมที่จะให้บริการด้วยความจริงใจครับผม
ครับ ถ้าเผื่อเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาจะร้องเรียนบอกกล่าวท่านผู้กำกับ
ครับ
จะติดต่อทางด้านไหนครับ
ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ครับ
โทร
0624197863
อันนี้คือเบอร์ที่สภอ.เมืองสภอ.
ครับผม เป็นเบอร์ส่วนตัวผมเลย
เดชอุดมเลย ส่วนตัวเลยนะครับผมครับสามารถแจ้งได้นะครับผม
ครับผม สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาครับผม
ครับผม และท่านเองก็ยังยืนยันว่าจะยังคงดำรงตำแหน่งความเป็นตำรวจน้ำดีอย่างนี้ไปจนกว่าจะเกษียณอายุราชการ
แน่นอนครับ
ไม่มีโอกาสลาออกจากราชการนะครับ
แน่นอนครับ
เพราะว่าผมเคยเห็นตำรวจน้ำดีหลายท่านที่ผมรู้จักสุดท้ายก็คือขอลาออกเพราะไม่สามารถอยู่ในระบบได้เหมือนกันครับ
ครับก็เป็นที่น่าเสียดายของวงการตำรวจนะฮะที่มีตำรวจน้ำดีที่ต้องลาออกไป
แต่ท่านเองก็ยืนยันว่ารักอาชีพนี้
ใช่ครับ
ทำไมถึงรักอาชีพนี้
คือหนึ่งอาชีพตำรวจเนี่ยมันเป็นอาชีพที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างแท้จริง
ครับ
นะครับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่อง เล็กไปเรื่องใหญ่
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะประชาชนมาปรึกษาเรื่องอะไรเนี่ย ตำรวจ ให้บริการได้ทุกเรื่องครับแล้วในแต่ละวันบนสถานีตำรวจเนี่ย ถ้า ท่านได้ไปสัมผัส มันจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายอยู่บนโรงพักนะครับไม่ซ้ำกันแต่ละวัน
ครับ เคยมีความคิดไหมว่าจะเอานักข่าวตามไปทำข่าวตั้งแต่เกิดตั้งแต่ตื่นนอนตามไปดูแล้วว่าเนี่ยชีวิตตำรวจเป็นแบบนี้เนี่ยคุณไปดูชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างแล้วคุณจะได้เข้าใจเขาแบบนี้เคยคิดไหมฮะจะมีนักข่าวสักคนหนึ่งตามไปดู
นะครับ
24 ชั่วโมงกับผู้กำกับที่ชื่อภัทรพล โพธิอะนี่ครับ
ถ้ามีโอกาสนะผม
ครับ
ก็อยากจะลองสักครั้งหนึ่ง
อยากลองสักครั้งหนึ่งนะครับครับวันนี้รายการ
นะครับ
Headline บ่ายวันนี้เรารักตำรวจนะครับต้องครับผมครับต้องกลับลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทางด้านพันตำรวจเอกนะครับภัทรพล โพธิอาผู้กำกับนะฮะสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมที่มาร่วมรายการด้วยนะครับขอบคุณมากครับท่านครับผมครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องกราบลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ